คุณกำลังฟัง EVER HEALTHY Podcast เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งของชีวิต Ever Healthy Podcast
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว EVER HEALTHY Podcast ครับ วันนี้เราลองมาฟังกันเรื่องเทคนิคการ cheat meal อย่างไร ให้หุ่นยังเป๊ะยังปังอยู่นะครับ หลายคนคงเคยเห็นครับว่าคนที่หุ่นดีบางคนนะครับทานอาหารปริมาณแคลอรี่ที่สูงมาก แต่มันน่าสงสัยครับว่าทำไมคนเหล่านี้เนี่ยยิ่งทานเยอะหุ่นกลับยิ่งดีกล้ามก็ยิ่งชัด ความจริงครับคนเหล่านี้เขาอาจจะกำลังทำ cheat meal ซึ่งเป็นหนึ่งในตารางการลดไขมันของเขาอยู่ก็เป็นได้ครับ cheat meal คืออะไร ตรงตัวเลยครับ cheat meal คือการทานมื้อโกงครับ บางคนเรียกว่ามื้อหลุด มันคือการทานอาหารที่เกินกว่าค่าที่เราวางแผนเอาไว้ในการลดน้ำหนักครับ ซึ่งอาจจะเลือกที่การเพิ่มปริมาณอาหารที่เราทาน หรือการเลือกทานอาหารที่เราชื่นชอบที่มีแคลอรี่สูงขึ้นก็ได้ การ diet เพื่อการลดน้ำหนักหรือลดไขมันนะครับ จะมีการตัดสารอาหารของเราให้น้อยลงเรื่อยๆครับ บางคนอาจจะกินคลีน หรือลดพวกขนม หรือบางคนก็คือตัดไม่กินเลย การทำแบบนี้เป็นระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ จะทำให้ร่างกายเกิดความเครียดมากขึ้นครับ เวลาที่ร่างกายเกิดความเครียดหรือไดเอทเป็นเวลานานๆแบบนี้ ร่างกายจะรู้สึกว่าต้องเอาตัวรอดในการเผาผลาญพลังงานให้ต่ำลงครับ เพื่อสอดคล้องกับการที่เรารับพลังงานที่ลดลงไปด้วยเช่นกัน ด้วยสาเหตุนี้ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายลดระดับการเผาผลาญ เราจึงจำเป็นต้องมีการ cheat meal ครับ แต่ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือใช้ cheat meal และ cheat day แบบผิดไปครับ อาจจะบ่อยเกินไป หรือปริมาณที่เยอะเกินไป จนทำให้การลดน้ำหนักและลดไขมันไม่เป็นผลครับ ยกตัวอย่างครับ บางคนตัดพลังงานลงวันละ ห้าร้อย กิโลแคล รวมทั้งจากลดอาหาร และเพิ่ม cardio ด้วย รวมกันเป็น ห้า วันครับ แปลว่าอะไรครับ แคลอรี่ที่ถูกตัดไปครับ ก็คือ สองพันห้าร้อย กิโลแคลครับ แต่วันนี้ถ้าเรา cheat meal หรือ cheat day กินแคลอรี่เยอะเกินไปประมาณ สามพัน กิโลแคล รวมกันแล้วทั้งสัปดาห์เนี่ยก็ยังเกินอยู่ ห้าร้อย กิโลแคล จึงทำให้เกิด การลดน้ำหนักแบบไม่เห็นผลเกิดขึ้นครับ เทคนิคการ cheat meal เจ็ด ข้อครับที่วันนี้ผมเอามาฝาก ข้อแรกเลย เราเปลี่ยนคำว่า cheat day มาเป็น cheat meal ก็พอครับ เปลี่ยนจากวันมาเป็น หนึ่ง มื้อก็พอ โดยเฉพาะคนที่มี fat หรือไขมันมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อที่สองครับ cheat meal ที่เราควรทานเนี่ย เราควรทานแค่ไม่เกินค่า ที ดี ดับเบิลยู อี หรือมากกว่าเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมื้อก็เพียงพอแล้วครับ ที ดี ดับเบิลยู อี ครับ ก็คือค่า บี เอ็ม อาร์ บวกค่ากิจกรรม ของเราทั้งวันนะครับ ข้อที่สาม มื้อโกงไม่ควรจะเป็นอาหารแปรรูปหรือพวกฟาสต์ฟู้ดครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกแฮมเบอร์เกอร์โดนัทหรือพิซซ่า เพราะมันมีไขมันทรานส์อยู่ครับ เหตุผลคือ ไขมันทรานส์พวกนี้เป็นสิ่งที่กำจัดออกจากร่างกายได้ยาก และเป็นอันตรายต่อสุขภาพครับ เราควรทาน cheat meal ที่ดีต่อสุขภาพ เช่น กินอาหารที่มีประโยชน์ประเภทคาร์โบไฮเดรตสูงๆก็ได้ครับ อาจจะเป็นช็อกโกแลต มะม่วง แตงโม หรือทุเรียนนะครับ ซึ่งอาจจะเพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้นได้ แต่อย่าเน้นพวกน้ำหวานครับ เพราะปริมาณเยอะแต่ทำให้เราไม่อิ่มท้องครับ และข้อที่สี่ครับ มีการวางแผนว่าเราจะ cheat meal วันไหนอย่างไรบ้าง เช่น การวาง cheat meal เป็นมื้อเย็นวันอาทิตย์ เป็นเพราะว่าเป็นมื้อสุดท้ายของวัน จะได้ไม่ต้องไปทานอะไรต่อแล้ว และเป็นวันหยุดของครอบครัว ส่วนใหญ่อาจจะเลี่ยงการสังสรรค์ได้ยากครับ ดังนั้นก่อนที่จะไปถึงวันอาทิตย์ วันพุธถึงประมาณวันศุกร์วันเสาร์ เราก็ลองวางแผนกินให้ดีครับ ตามแผนที่เราวางเอาไว้ หรือบางคนนะครับ อาจจะมีการทำ ไอ เอฟ เข้ามาช่วยด้วยเช่นกัน ส่วนใครที่ออกกำลังกายนะครับ เราลองวาง cheat meal นะครับ ให้อยู่ก่อนวันที่เราจะออกกำลังกายโดยการใช้พลังงานสูงๆ เช่น หนึ่ง วันก่อนวัน cardio หรือ หนึ่ง วันก่อนวันเล่นขาก็ได้ครับ ข้อห้าครับ มีงานวิจัยที่ถ้าเกิดว่าคุณ cheat meal ทุกๆ สิบเอ็ด วันนะครับ ก็ยังสามารถทำให้ลดไขมันและลดน้ำหนักอย่างมีประสิทธิภาพได้ แต่ถ้าเรานะครับใช้ สิบเอ็ด วันเนี่ยมันจะทำให้การลงตารางเวลาของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากครับ คนส่วนใหญ่เลยนิยมครับใช้เวลา สิบสี่ วันในการที่จะ cheat meal หนึ่งครั้งนะครับ แต่ต้องเป็นการวางแผนที่ดีนะครับ ให้เหมาะสมกับตัวเราเองด้วย ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีผลลัพธ์ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้อาจจะจำเป็นต้องลองทดสอบกับตัวเองดูกับร่างกายของตัวเองดูนะครับ ข้อที่หกครับ กินพออิ่ม พอหายอยากก็พอ หลายคนเข้าใจผิดมากๆเลยครับว่า cheat meal คือมื้อแห่งการกอบโกยอาหารให้ได้มากที่สุด แต่ความเป็นจริงครับ เราอาจจะเพียงแค่เลือกเมนูสุดโปรดของเรา และเราก็เพียงทานให้มันอิ่มกำลังดีก็เพียงพอแล้วนะครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่เจ็ด ข้อนี้สำคัญมากๆ ถ้าไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะ cheat meal คุณก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เพราะบางคนมีการควบคุมอาหารอย่างดี ใช้วิธีการลดน้ำหนักแบบไม่เคร่งเครียดเกินไป อาหารก็ดี ออกกำลังกายก็ยังไหวอยู่ ไม่ได้ทรมาน ไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดขนาดนั้น แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอย่าเข้าใจผิดนะครับ ว่า cheat meal เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำ ถ้าคุณไหวก็ไม่จำเป็นครับผม สุดท้ายครับ ข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยที่สุด ของหลายๆคนคือการหลุดบ่อยมากๆครับ คือการทาน cheat meal เกือบทุกวัน เกือบทุกสัปดาห์เลย จนทำให้เกินกว่าค่า ที ดี ดับเบิลยู อี ของร่างกายเราครับ นั่นคือการล้มเหลวในการลดน้ำหนักและลดไขมันครับ แปลว่าครับ คุณต้องมีสติในการที่จะไม่ทานของอ้วนเกินไป และอย่าติดนิสัยขี้โกงบ่อยๆครับ พยายามควบคุมมื้ออาหารให้ปกติในอยู่ในแผนของเราอย่างเคร่งครัดนะครับ ถ้าคุณคิดว่าสุขภาพคือเป็นสิ่งที่คุณต้องการ และรูปร่างที่ดีเป็นสิ่งที่คุณต้องการ จงลงมือทำมันครับ สิ่งเป้าหมายของคุณ ถ้าคุณคิดว่าการมีสุขภาพที่ดีและรูปร่างที่โดดเด่น เป็นหนึ่งในเป้าหมายของคุณครับ ลงมือทำครับ just do it สำหรับลิงก์วันนี้ครับ ถ้าคุณชอบ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดคอมเมนต์ ผ่านช่องทาง YouTube Channel และ Facebook Group เป็นกำลังใจให้พวกเราเพื่อทำคลิปวิดีโอออกมาในทุกเช้านะครับ
Ever Healthy Podcast เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งของชีวิต Ever Healthy Podcast.